GT200 ครับหรือ Alpha หกเนี่ยนะครับนะหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกกันว่าไม้ล้างป่าช้านะครับซึ่งก็เป็น
ฮะ ฮะ อุ๊ย อุ๊ย
พลาสติกกากๆอะคุณผู้ชม
อุ๊ย ไอ้จอน อีบ้า
ที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยนะครับโอ้โหเขาแบบมีช่วงหนึ่งเขาฮิตครับ
เออ
ฮิตครับ
ครับ
ซื้อกันมาแบบเพียบเลย
อุ๊ยซื้อเยอะ
จากใคร
อุ๊ย
จากมิจฉาชีพชาวอังกฤษครับ
ครับ
โอ้ยหน่วยงานความมั่นคงไทยนี่โอ้ยแห่กันไปแบบขนซื้อมานะครับซื้อมาเป็นแบบ
อา
<laughs> ซื้อมาเยอะท้ายที่สุดแล้วเอ้าดันเป็นมิจฉาชีพชาวอังกฤษครับ
ครับผม
กองทัพอากาศครับผม
อือฮึ
เป็นหน่วยงานแรกเลยนะครับนะที่เริ่มซื้อก่อนใครครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนครับโอ้โห ไม่มีไม่ได้ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มีหน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับก็โดน โดนหลอกกันหมดทุกหน่วยงานเลยครับอืมนะครับ
โอ้โดนมิดหลอกซะมิดด้ามเลยนะ
มิตรนี่ไม่ใช่มิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะมันคือมิจฉาชีพ
อ๋อชัดเจนครับ
อืมนะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
สอง ปีนะ
ทั้งปี
สองปีนะครับ
อา
กองทัพบกครับ
เออ
จัดไปแปดร้อยกว่าเครื่องครับ ผมเครื่องละ เก้าแสน กว่าบาทครับ
อา
ตอนนั้นเนี่ยปปสก็ซื้อ
อา
นิติวิทยาศาสตร์ก็ซื้อ
ซื้อ
นะที่สามจังหวัดชายแดนเนี่ยโอ้โหไม่มีไม่ได้
เออ
ต้องแห่กันซื้อเลยนะครับต้องบอกว่าเป็น
อา
hot item ครับ
อุ๊ยสุดยอด
hot item เลยบางที่นะคุณผู้ชมบางที่คือบางหน่วยงานนะฮะที่เราได้กล่าวมาเนี่ยซื้อมาในราคา สี่แสน กว่าบาท
อา
บางที่ครับราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทก็มี
ครับผมคืออันเนี้ยประเด็นเนี้ยก็คือประเด็นที่ไม่ get จริงๆคุณผู้ชม
อืม
อันนี้คือประเด็นที่ไม่ get แบบไม่ get จริงๆนะ
คือถามจริงอ่ะ
สมมติทุกคนเป็นเหยื่อนะ
อืม
คนเหล่านี้เป็นเหยื่อจากมิจฉาชีพนะ
ครับ
เราก็ต้องตีความว่าเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเนี่ยทุกหน่วยเลยอะไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศทหารบกปปสมหาดไทยตำรวจนิติตำรวจนิติวิทยาศาสตร์คนทั้งหมดทุกคนเนี่ย ถูกหลอกหมดเลยอะ
มันมันทั้งหมดกี่เครื่องวะคือเอาแค่กองทัพบกณเวลานั้นสองปีคือแปดร้อยเครื่อง
แปดร้อยแต่ที่เหลือมันเยอะมาก
มันเยอะ
จำนวนมันเยอะมากมูลค่าความเสียหายมันเยอะมาก
แล้วคือถามจริงคนคือถ้าเกิดว่ามีเครื่องเป็นแบบหลักพันเครื่องอ่ะ
เออ
แล้วคนที่ถืออยู่อ่ะคนคนเหล่านี้คือโดนหลอกหมดเลยเหรอ
เออ ถูกต้องเหล่านี้คือเหยื่อ
แล้วคนที่ตัดสินใจบอกให้ซื้อเนี่ยก็คือเขาโดนหลอกหมดเลยนะ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นเหยื่อในประเทศของเราถ้าจะนับว่าเป็นเหยื่อจริงๆก็ต้องเป็นทหารอากาศทหารบกปปสมหาไทยตำรวจนิติวิทยาศาสตร์คนเหล่านี้นี่คือโดนหลอกกันหมดเลย
ทหารบกนะ
ทหารบกด้วยคุณผู้ชม
ครับผมอืม
และไอ้การที่โดนหลอกนี่คือการโดนหลอกว่าเอาไอ้การ์ดพลาสติกที่ว่าเนี่ย เสียบเข้าไปในไอ้ไม้บ้าเนี่ย แล้วไอ้ไม้บ้าที่ว่าเนี่ยมันจะกระดิกไปหาของที่การ์ดมึงเสียบไว้แล้วมึงอยากได้แล้วมันจะพามึงไป ถ้ามึงจะเป็นเหยื่อกันหมดนั้นแปลว่านี่คือสิ่งที่เราถูกหลอก หน่วยงานเหล่านี้กำลังถูกหลอกว่าเอาการ์ดการ์ดหนึ่งใส่เจตจำนงของเราเข้าไปในการ์ด ใส่เจตจำนงของไปเข้าไปในการ์ดว่า
มันจะพาเราไป
ว่า
เออ
ไอ้การ์ด มึงกับเครื่องเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ แล้วกูจะบอกไอ้การ์ดว่ากูต้องการสิ่งนี้
เออ
มึงเสียบเข้าไปในไอ้พลาสติกนี้ที่มันมีหัวแหลมๆเหล็กๆสอดเข้าไป
สอดเข้าไป เออ
แล้วมันจะพาไปหาเจตจำนงของมึง ว่ามึงอยากได้สิ่งนี้ในความเป็นจริงอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้ามันเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์แบบนั้นจริงๆอ่ะสิ่งที่เราควรจะใส่อ่ะ
ครับ
คือเราหยิบการ์ดขึ้นมา
เออ
แล้วเราก็ถามเราก็บอกใส่เจตจำนงไปว่า
เออ
กะเพราหมูกรอบอร่อยอยู่ไหน มึงก็บอกมันไป